สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อพูดถึงเพจเจอร์แอดมินเชื่อว่าหลายท่านเคยสัมผัสใช้มันในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2539 ในบ้านเราเป็นที่นิยมใช้กันมากครับ ซึ่งโทรศัพท์มือถือในยุคนั้นมีราคาแพงมากครับ หากเปรียบเทียบกับราคาทองคำช่วงนั้นแอดมินจำได้ว่าทองคำราคาบาทละประมาณ 4,000 บาท ส่วนโทรศัพท์มือถือยี่ห้อซีเมนส์ S4 เครื่องละประมาณ 20,000 กว่าบาท ซึ่งแอดมินก็เคยทำงานอยู่ที่นั่นครับ เลยพอมีความรู้เรื่องการส่งสัญญาณเครือข่ายมือถือมาบ้าง ส่วนเพจเจอร์ช่วงนั้นมีราคาถูกกว่ามาก มีทั้งแบบมีเสียงเตือนและโทรกลับศูนย์เพื่อฟังข้อความ ต่อมาเพจเจอร์ก็จะมีรุ่น 1 บรรทัด 2 บรรทัด และ 3 บรรทัดว่ากันไป ซึ่งรายงานเมื่อวันที่ 18 กันยายน ที่มีการออกมาบอกครับว่า ได้มีเพจเจอร์จำนวนกว่า 3,000 เครื่องระเบิดขึ้นไล่เลี่ยกันตั้งแต่เวลาประมาณ 15:30 น.ของวันอังคารที่ 17 กันยายนตามเวลาท้องถิ่นในกรุงเบรุตและอีกหลายเมืองของเลบานอน โดยระเบิดเกิดขึ้นต่อเนื่องกันนานประมาณ 1 ชั่วโมง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 9 ราย บาดเจ็บมากกว่า 2,800 ราย โดยอย่างน้อย 200 ราย อยู่ในอาการวิกฤต ซึ่งเพจเจอร์ดังกล่าว กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ซื้อมาแจกจ่ายให้กับสมาชิกไว้สื่อสารกันแทนโทรศัพท์มือถือ ซึ่งผมจะมาไล่เลียงที่มาที่ไป และวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเริ่มจากที่มาของเครื่องเพจเจอร์ดังกล่าว กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้ซื้อเพจเจอร์ยี่ห้อ Go Apollo รุ่น AR 924 และรุ่นอื่นๆอีก 3 รุ่นจำนวน 5,000 เครื่องจากยุโรปมาแจกจ่ายให้กับสมาชิกใช้งานเพียงประมาณเดือนเศษ โดยบริษัท Go Apollo เป็นของนายสูชิงกวาง ชาวไต้หวัน เขากล่าวว่า ในตอนแรกมีบริษัทในยุโรปชื่อ BAC นำเข้าอุปกรณ์สื่อสารและเพจเจอร์จากเขาไปขายได้ราว 3 ปี ต่อมาบริษัทในยุโรปดังกล่าว ได้ขอซื้อสิทธิบัตรไปผลิตเองและจำหน่ายเอง ซึ่งการใช้เพจเจอร์แทนสมาร์ทโฟนนั้น กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ให้เหตุผลครับว่า มันเป็นอุปกรณ์สื่อสารที่ยากที่จะถูกติดตาม เนื่องจากมันไม่สามารถระบุพิกัด GPS ได้เหมือนสมาร์ทโฟน ซึ่งตรงนี้แอดมินขอทำความเข้าใจก่อนครับว่า ระบบส่งสัญญาณสื่อสารระหว่างตัวเพจเจอร์หรือ mobile นั้น ในอดีตไม่มีสัญญาณ GPS ที่สามารถระบุพิกัดได้ แต่หากทำความเข้าใจเสียใหม่จะทราบครับว่า ตัวเครื่องมือถือ 2G และเพจเจอร์ในอดีต ก็สามารถระบุพิกัดได้เช่นกัน โดยบนเสาทาวเวอร์ขาวแดงที่ท่านผู้ชมเห็นทั่วไปที่ติดตั้งบนตึกและเสาทาวเวอร์ตามต่างจังหวัด สายอากาศจะมีทั้งแบบรอบตัวและแบบทิศทาง ซึ่งสายอากาศส่วนใหญ่จะใช้แบบทิศทางครับ โดยแต่ละสถานีหรือ base station มักจะส่งสัญญาณออกไป 3 ทิศทาง โดยแต่ละ sector จะคุมพื้นที่ประมาณ 120 องศา ซึ่งตัวเสาอากาศแต่ละ sector จะมีเสาอากาศที่ส่งสัญญาณทั้งส่งและรับสัญญาณเรียก TX และ RX ส่วนอีกสายอากาศที่เหลือเรียก RX Divert ในการติดต่อสื่อสาร ตัวมือถือและเพจเจอร์จะส่งสัญญาณหา base station โดยตลอด แม้ไม่ได้ใช้เครื่องโทรออกก็ตาม ตัว base station จะทราบครับว่า เครื่อง mobile ใช้กำลังขับอยู่ที่กี่วัตต์ทำให้ทราบระยะทาง และทราบว่าอยู่ในทิศทางใด ซึ่งในอดีตก็เคยมีการขอความร่วมมือจากทางสถานีตำรวจ มาขอให้หาสัญญาณโทรศัพท์เหล่านั้นจาก OMC หรือศูนย์ Operation Maintenance Center ให้หาว่าโทรศัพท์หรือเพจเจอร์เลขหมายดังกล่าวกำลังใช้งานอยู่ที่บริเวณไหน ดังนั้น การใช้เพจเจอร์เพื่อป้องกันการติดตามจึงเป็นเรื่องที่สามารถป้องกันได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับ หากต้องการจะติดตามกันจริงๆ ก็สามารถทำได้มานานแล้วครับท่านผู้ชม และเมื่อพูดถึงว่า ตัวเพจเจอร์มันสามารถที่จะระเบิดได้หรือเปล่า เนื่องจากมีทฤษฎีที่บอกว่า อาจมีการแฮ็กระบบของเพจเจอร์ทำให้แบตเตอรี่ร้อนเกินขีดจำกัดจนเกิดระเบิด ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมันสามารถระเบิดได้ครับ ในกรณีที่มันลัดวงจร หรืออาจชาร์จประจุด้วยความรวดเร็ว หรือคายประจุด้วยความรวดเร็วเช่นกัน ซึ่งแอดมินเคยใช้แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์กับเครื่องบังคับเครื่องบินไฟฟ้า เคยใช้ชาร์จด่วนและเล่นคายประจุแบบโหดๆอย่างมากก็แบตบวมและระเบิด แต่ก็ไม่ได้ระเบิดรุนแรงเหมือนในคลิปวิดีโอครับ ดังนั้นผมจึงสันนิษฐานต่อทฤษฎีนี้จึงเกิดได้น้อยมากครับท่านผู้ชม ความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจมีการแอบฝังระเบิดเข้าไปในตัวเพจเจอร์ ผ่านชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรืออาจเป็นเพียงฝุ่นผงระเบิดขนาด1ออนซ์หรือราว 28.3 กรัม ทั้งในระหว่างการผลิตหรือในระหว่างการขนส่ง ซึ่งทฤษฎีนี้ อาจมีความเป็นไปได้ครับ โดยฝุ่นระเบิดเกรดกองทัพขนาดเล็กไม่ถึงครึ่งขีด หากฝังตัวเข้าไปในเพจเจอร์ ผู้ใช้ก็คงจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างด้านน้ำหนัก และเมื่อผู้ดัดแปลงต้องการส่งสัญญาณเพื่อจุดระเบิดก็สามารถทำได้ง่ายอีกด้วย เรียกว่าตอนนี้กลุ่มเฮซบอลเลาะห์คงไม่กล้าใช้อุปกรณ์สื่อสารกันแล้วครับ เผลอๆอาจหันไปใช้วิทยุสื่อสาร ที่ซื้อมาใช้งานก่อนเกิดความขัดแย้งหลายๆ ปี เพื่อความปลอดภัย โดยกลุ่มเฮซบอลเลาะห์มองว่า น่าจะเป็นฝีมือของอิสราเอล แต่ก็ยังไม่มีหลักฐาน หรือการออกมาแสดงความคิดเห็นของกองกำลัง IDF แต่โยอาฟ กัลลัน รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอล ได้กล่าวระหว่างการประชุมกับอามอส ไฮสไตน์ผู้แทนสหรัฐอเมริกาเมื่อวันจันทร์ที่ 16 กันยายนครับว่า เวลาแห่งการเจรจากับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ได้ผ่านพ้นไปแล้ว และกำลังทหารสามารถเข้ามามีบทบาทสำคัญได้ และเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา โครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารทั้งหมดของศัตรูก็ถูกโจมตี ซึ่งแหล่งข่าวความมั่นคงของเลบานอนระบุว่า มีการใช้เพจเจอร์ที่กลุ่มเฮซบอลเลาะห์ซื้อไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาทำให้ต้องใช้เวลาเตรียมการล่วงหน้านานพอสมควรในการวางแผนปฏิบัติการ ด้านนายกรัฐมนตรีนาจิบ มิคาติแห่งเลบานอนกล่าวว่า เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเป็นการละเมิดอธิปไตยของเลบานอนอย่างร้ายแรง และเป็นการก่ออาชญากรรมไม่ว่าจะวัดด้วยมาตรฐานใดก็ตาม ส่วนแถลงการณ์ของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ระบุว่า อิสราเอลจะต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่ออาชญากรรมรุกรานครั้งนี้ ซึ่งมุ่งหมายไปที่พลเรือนด้วยศัตรูผู้เป็นอาชญากรและเป็นอันตรายผู้นี้จะต้องได้รับบทลงโทษต่อบาปแห่งการรุกรานครั้งนี้ ไม่ว่าพวกเขาจะคาดคิดเอาไว้หรือไม่ก็ตาม ด้านอับบาส อารามชี รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน กล่าวหาอิสราเอลว่าเป็นผู้ก่อเหตุระเบิดเพจเจอร์ที่ทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตในเลบานอน โดยเรียกเหตุการณ์ดังกล่าวว่า การก่อการร้ายของอิสราเอลในระหว่างการสนทนาโทรศัพท์กับอับดุลลาบูฮาบิบ รัฐมนตรีต่างประเทศเลบานอน ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆนั้น ด้านสายการบินยุโรปอย่างแอร์ฟรานซ์และลุฟทานซา ได้ระงับเที่ยวบินไปเทลอาวีฟและเบรุตอย่างน้อยจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 19 กันยายนที่จะถึงนี้ เนื่องจากสถานการณ์ด้านความปลอดภัยในประเทศ รวมถึงการระเบิดของเพจเจอร์ดังกล่าว ซึ่งความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินมองไปถึงครับว่า หากการสั่งซื้อชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้ ไปผลิตเป็นโดรน เป็นขีปนาวุธ เป็นรถถัง เป็นเครื่องบินรบ หรืออาวุธอื่นๆ และถูกฝังมันไว้ พร้อม black software มันอาจก่อความเสียหายให้กับอาวุธนั้นๆได้ นั่นหมายถึงทั้งฝ่ายอิหร่าน รัสเซีย และฝ่ายยุโรป และชาติตะวันตกนะครับ ซึ่งแอดมินก็คิดไปว่า ขนาดเพจเจอร์ยังฝังระเบิดได้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ระบบสื่อสารของจีน อาจฝัง black software ไว้อยู่เบื้องหลัง ท่ามกลางความกังวลของสหรัฐอเมริกาครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ